สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนระดับชั้นอนุบาลสามวันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมวันไหว้ครูครับ วันไหว้ครู สำคัญอย่างไร เพื่อนๆและน้องๆควรทราบครับ วันไหว้ครูคือการที่ศิษย์แสดงความเคารพยอมรับนับถือครูอาจารย์อย่างจริงใจ ตั้งแต่เบื้องต้น
ซึ่งมีส่วนทำให้ครูเกิดความรัก ความเมตตาต่อศิษย์อยากมอบความรู้ให้อย่างเต็มที่ และศิษย์เองก็จะมีความผูกพันใกล้ชิด เสริมความมั่นใจว่า ตนจะมีผู้คุ้มครองดูแล สั่งสอน คุณครูคนแรกของทุกๆคน ก็คือคุณพ่อคุณแม่
สิ่งที่ต้องเตรียมในการไหว้ครู การไหว้ครูมักจะใช้หญ้าแพรกข้าวตอก ดอกมะเขือและดอกเข็ม เป็นองค์ประกอบในพานดอกไม้ แต่ละอย่างล้วนมีความหมายดังนี้ค่ะ
หญ้าแพรกแสดงถึงความเข้มแข็ง อดทนถึงแม้จะแห้งแล้ง คนเดินเหยียบย่ำหญ้าแพรกก็จะไม่ตาย เพราะได้รับโอกาสที่เหมาะสม ได้รับความชุ่มชื้น และก็จะแตกยอดเจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีครับ
ข้าวตอกเป็นข้าวที่เกิดจากการใช้เมล็ดข้าวสารไปคั่ว เมื่อรับความร้อนเมล็ดข้าวจะแตกยอดเป็นข้าวตอกมีกลิ่นหอม เช่นเดียวกับการให้การศึกษา ครูผู้สอนและการอบรมคู่กันไปตัวอบเพื่อให้สุกลมเพื่อให้หอม
ดอกมะเขือ ลักษณะของดอกมะเขือ เวลาบาน ดอกจะสีขาวสะอาดและดอกจะโน้มตั้งลงพื้นดิน ซึ่งแสดงถึงความสะอาดบริสุทธิ์ของจิตใจ เป็นคนซื่อสัตย์อ่อนน้อมถ่อมตนเสมอค่ะ
ดอกเข็ม ลักษณะของดอกเข็มมียอดแหลม ครูต้องจัดการเรียนการสอนเพื่อปลูกฝังความคิดให้นักเรียนเป็นคนฉลาด รู้จักการแก้ไขปัญหาต่างๆ วันไหว้ครูจึงถือเป็นการทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่นักเรียนทุกคนต้องแสดงความเคารพและระลึกถึงครูอย่างแท้จริงครับ หนึ่ง สอง สาม โชคชัยขอบคุณครับ
โชคชัยขอบคุณครับโชคชัยขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะให้กับพี่อนุบาลสามทุกๆคนเลยนะคะวันนี้มาพูดเกี่ยวกับอะไรคะลูก เกี่ยวกับวันสำคัญคือวันอะไรคะวันนี้ วันไหว้ครูนั่นเองนะคะลูกเห็นไหมคะวันนี้นะคะเด็กๆทุกๆคนนะคะจะได้ทำกิจกรรมจริงเลยนะคะในการวันนี้ความสำคัญของวันไหว้ครูนะคะวันนี้เด็กๆทุกๆคนนะคะจะได้ไปทำกิจกรรมชั้นห้ายกเว้นน้องห้องเตรียมอนุบาลนะคะไว้ปีหน้านะคะลูกอนุบาลหนึ่งค่อยไปนะคะวันนี้เก่งทุกๆทุกคนเลยนะคะวันนี้เด็กๆไปเรียนรู้เพิ่มในห้องเรียนนะคะลูกเกี่ยวกับความสำคัญวันไหว้ครูในวันนี้นะคะลูกวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวตัวแทนหน้าเสาธงนะคะลูกขอบคุณครับขอบคุณค่ะอีกครั้งนะคะลูกหนึ่งสองสามโชคชัยขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ